และวันนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผมได้ยินข่าวมาว่าครับเกม Roblox แมพไทยรถซิ่งนะครับได้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่เข้ามานะครับผมเป็นเวอร์ชัน 5.3 แล้วนะครับผมเวอร์ชันก่อนหน้านี้ก็จะเป็น 5.2 ใช่ไหมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นแมป ไทยรถซิ่งนานมากเลยครับผมก็คือตั้งแต่ทำก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้เข้ามาเลยจนอัพแบบเวอร์ชัน 5.3 แล้วก็ยังแบบไม่ได้เข้ามาสักพักหนึ่งนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าเขาอัปเดตรถอะไรเพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนของ map นะครับผมคิดว่าก็น่าจะไม่มีอะไรที่อัปเดต map เพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงนะอู้เดี๋ยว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 เห็นอะไรไหมชมพูชมพูอย่าบอกนะว่าเป็นแดกหน้ายาวเพราะว่าเห็นไกลๆเป็นแดกหน้ายาวมอเตอร์ไซค์คันนี้โคตรเฟี้ยวเลยว่ะน้อง <laughs> ตัวเบคอนครับ นี่ มอเตอร์ไซค์ครับอันนี้ทรงธรรมดานะครับผมไม่ใช่ทรงเชงนะครับแต่คือแบบว่าทุกคนครับ คือแบบคนเล่นแบบนี้เยอะมากเลยครับผมดูทุกคนดูอันนี้คือแบบว่าเวลาที่ผมเล่นตอนนี้ก็คือค่อนข้างแบบว่าดึกพอสมควรนะแต่แบบ น้องๆหลายๆคนนี่ก็ยังแบบเล่นแบบเยอะอยู่นะครับแบบนี้โอ้โหไทยรถซิ่งเขาแบบดีจริงๆนะครับโอ้โหเดี๋ยวมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่ามีรถอะไรอัปเดตเข้ามามอเตอร์ไซค์นี่อุ้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้ผมไม่เคยเห็นโอ้ยทำไมมันเท่จังวะเนี่ยถามจริง ทรงเชง ทรงเชงแบบว่าใส่เขาอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า ถังเขาเรียกว่าอะไรวะถังเขียวกับพิมพ์เขียวอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแล้วพอมาทำคลิปมันก็คิดไม่ออกครับผมขออภัยคนดูด้วยละกันจริงๆนะฮะ <laughs> แล้วก็มอเตอร์ไซค์คันนี้หรือเปล่าอีกคันหนึ่งเนี่ยที่ผมรู้สึกว่าคันนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับผมคันไหนที่เราไม่คุ้นเราก็จะคิดว่ามันเป็นรถคันใหม่ที่อัปเดตเข้ามาแล้วกันนะผมก็อาจจะไม่ได้แบบว่า รู้สักเท่าไหร่ว่าคันไหนอัปเดตมาบ้างนี่ทุกคนนี่เห็นไหม แดกหน้ายาวครับผมที่อัปเดตมาใหม่นะครับเวอร์ชัน 5.3 ครับ แล้วก็ Fortuner หรอ Fortuner คันนี้ปะ อันนี้ก็น่าจะเป็นรถใหม่หรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับผม เนี่ยเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นรถพวกนี้สักเท่าไหร่ส่วนมากก็จะเล่นแต่แบบกระบะซิ่งโอ้โหใครมาบีบแตรสามชาติแถวนี้วะถามจริง <laughs> ค่อนข้างแบบ คนเยอะดีนะครับผมไม่ค่อยเหงาเท่าไหร่ มา เดี๋ยวผมจะมาโซโอ้โหการขับรถแดกให้ทุกคนได้ดูกันครับทุกคนดูครับ คือแบบมันยาวมากเลยครับถนนแบบว่า3เลนนะครับเนี่ยเห็นไหม1 2 3เนี่ยคือรถนี่คือแบบกินถนนเต็มเลย คือโคตรยาวดูเครื่องรีวิวเครื่องหน่อยโอ้โห นึกว่าเครื่องบินนะ <laughs> เฮ้ยใครเป็นคนขโมยรถแดก ไอ้น้องนี่รถพี่ลงมาเดี๋ยวนี้นะ น้อง โอ้โหแกเบิ้ลใหญ่เลยแกเบิ้ลใหญ่เลยฮะล่าสุดเอารถผมไปขับเองนะน้องเขาลงไปแล้วครับมา โอเคได้เวลาแล้ว ถอยไงวะเนี่ยต้อง โอเค อุ้ยโอ้ติดเลย อ้าว ซะงั้น รถติดต้อง spawn ใหม่ซะงั้นนะผมต้อง spawn ลายไหนวะมันถึงจะหันหน้าตรงลายนี้หรือเปล่า อ้าวไม่ว่าจะเป็นลายไหนมันก็หันหน้าเข้าหาแบบเนี่ยเข้าหาตรงเนี้ยแต่ก็คือแบบต้องเอาให้มันพอดี เอาจริงค่อนข้างแบบ spawn ยากอยู่นะ ตรงนี้ก็คือแบบ spawn ได้ที่แล้วมาครับ โอ้โหน่าจะแรงนะโอ้โหแบบโมเดลคืออย่างสวยอะแต่คือแบบเป็นสีชมพูไงประเด็นโคตรน่ารักคิคุตะมุตะมิ <laughs> โคตรน่ารักคิคุตะมุตะมิโอ้แต่รถโอ้โหสีชมพูยันใบพัดนะครับผมแม่อะไรจะแบบว่าหวานขนาดนั้น <laughs> ตามจริง อุ้ยเสียงโคตรดุดันว่ะ ดุดันจริงดุดันจริง ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงเบาหรือว่าดังมากแค่ไหน ผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินโอ้โหดู ติดถังน็อตไว้ตรงแบบสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับผมตรงแบบขาค้ำสปอยเลอร์นะครับผมนี่ครับด้านหลังก็มีแบบว่าร่มเอาไว้เบรกนะช่วยเบรกนะพอดีแบบว่ารถมันแรงเกินอะไรอย่างงี้ครับผมมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ RX-7 บอก ขอลองหน่อย โอ้โห ความเร็วครับขึ้นไปที่300 ทับ4โอ้โหมีสะบัดเล็กน้อยครับ440 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โอ้ ไม่ธรรมดาครับคันนี้500ถึงไหม ยาวกันไปมีกี่เกียร์โอ้โหมีถึงเกียร์6ด้วยแต่คือแบบเกียร์5ยังดันได้ไม่สุดเลยยังดันรอบได้ไม่สุดเลยมันยังดันได้เรื่อยๆเห็นปะ490แล้วแต่ตอนนี้ถนนจะสุดแล้วครับ แต่ผมว่าผมเบรกก่อนว่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราวิ่งมาจากแบบว่าครึ่งสนามนะครับผมครึ่งถนนนะมันก็เลยอาจจะใช้ความเร็วได้ไม่เต็มที่นะครับผมเดี๋ยวเราวนกลับอีกรอบหนึ่งนะครับผมน่าจะใช้ความเร็วได้เยอะกว่านี้อยู่ เดี๋ยวผมขอหาทางกลับรถแป๊บหนึ่งครับผมทุกคนครับ ทางกลับรถนี่ตรงนี้เลยโอ้โหไหวปะเนี่ยกลับไหวปะเนี่ย โอเค ต้องถอยว่ะผมรู้สึกว่ามันจะติด โอ้ย <laughs> อย่าให้มันตกถนนนะถ้าตกถนนนี่ก็คือแบบขึ้นไม่ได้นะต้องสปอนใหม่ อุ้ยแรงแรงแรงมากแรงมาก ดีจัดมากครับผมคันนี้ครับ โอ้โห R34 อยากลองว่ะ มา มุมมองแบบนี้เป็นไง โอ้โหมุมมองแบบสมจริงครับ โอ้โหเกียร์หนึ่งสุดที่170นะ เกียร์3สุดที่เท่าไหร่เดี๋ยวเอาให้มันสุดทุกเกียร์ไปเลยผมอยากรู้ว่าแต่ละเกียร์สุดเท่าไหร่เกียร์3 390โอ้โหแค่เกียร์3 390แล้วอะ เกียร์4 450 460ยังดันได้อีกครับ ยังดันได้อีกครับสับ5ไปเลยครับเหมือนเกียร์4จะสุดไปแล้ว มันจะถึง500ไหมผมอยากรู้เหมือนกันครับ500ถึงไหมครับ ไปครับยาวไป490แล้วผมเกียร์5ยังดันได้อีกครับ493แล้วครับ เอาแล้วทุกคนมันจะถึง500ไหม ขนาดมาขนาดนี้แล้วมันต้องถึงแล้วแหละ 497 ครับ ไม่ขึ้นแล้วฮะ เนี่ยพอสับ6ความเร็วมันก็ลงเว้ยมันต้องอยู่ที่เกียร์5นะครับเกียร์5ไม่ถึงว่ะเหมือนว่าทางก็จะมาสุดแล้วครับแต่คือแบบความเร็วก็ยังไม่ถึงครับ แดกหน้ายาวคราวนี้ครับเกือบ500แต่คือไม่5 98แล้ว98แล้ว99 99เหมือนจะไปแตะ99นิดนึงนิดนึง โอ้โห499กิโลเมตรโอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อน โอ้โหตกถึงกับตกลงมาตรงนี้เลยนะ499กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่คือถ้ามันวิ่งได้ยาวกว่านี้ผมคิดว่ารถคันนี้อาจจะสามารถทำความเร็วได้ถึง500กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอดีเป๊ะๆเลยครับผมทุกคนครับโอ้โหก็คือแบบ สมจริง <laughs> สมจริง สมจริงเกินครับผมวิ่ง500กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ทุกคน มาทุกคนมาเราจะไม่ขับแค่แบบว่ากระบะเด็กหน้ายาวคันเดียวครับเพราะว่าเหมือนว่าจะมีคันอื่นเพิ่มเติมเข้ามาคิดว่าน่าจะเป็น Fortuner คันนี้หรือเปล่า Toyota Fortuner คันนี้ครับ โอ้โหฝากระโปรงคาร์บอนเคปล่าตึงๆไปเปิดดูเช็คเครื่องภายใน โอ้โห D4D เครื่องยนต์นะผมเครื่องเดิมๆนะครับไม่ได้มีการแบบลงเครื่องซิ่งอะไรแต่อย่างไหนนี่คือเดิมๆหมดเลย นะครับปิดฝาโปรงหน้าไปครับเช็คประตูครับสามารถเปิดได้ทั้งหมด4ประตูนะครับผมนี่เราเปิดแค่ด้านเดียวก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันสามารถเปิดได้ทั้งหมด4ประตูเลยปิดเข้าไปครับโอ้เกียร์ด้านในนี่ก็คือแบบเดิมๆหมดเลยนะ เพียงแค่แบบว่า เปลี่ยนล้อเป็นล้อซิ่งแค่นั้นเองนะครับผมมา เราจะมาทดสอบกันเดี๋ยวขอไปดูด้านหลังหน่อยเปิดได้ไหม ด้านหลังอ๋อ ด้านหลังเปิดไม่ได้ฮะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเปิดได้นะครับแต่ผมหาปุ่มกดไม่เจอครับ ผมหาปุ่มกดไม่เจอแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปเปิดมันหรอกครับ เดี๋ยวเรามาลองขับกันดีกว่า เสียงรอบเดินเบาคือยังโหดอะ อุ้ยมีควันดำด้วย เอาว่ะ Fortuner ควันดำก็มา <laughs> ปิด traction control ได้ด้วย มันก็จะตึงมันก็จะเฟี้ยวเกินทุกคนครับ โอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ก็น่าจะแรงอยู่ โอ้โหถ้าเราเร่งรถก่อนนี่ก็คือแบบ รถวิ่งไม่ได้นะ ไป let's go เป็นไงไปดู Fortuner ครับผมโอ้โหฟิสิกส์แบบว่าโช้คนี่ก็คือแบบว่าเด้งดีมากนะโช้คนุ่มมาก ช่วงล่างดีช่วงล่างดีโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ยวิ่ง300ไม่ธรรมดาเนี่ยถามจริงกระบะบางคันยังวิ่งไม่ได้เท่านี้เลยกระบะแดกบางคันนะ ดูดิ325นี่คือสุดทุกเกียร์แล้วนะครับ นี่คือสุดทุกเกียร์แล้วนะครับผม มันทำได้แค่นี้ครับ325สำหรับผมก็ถือว่าเยอะแล้วนะถือว่าเยอะอยู่หรือเปล่า <laughs> เยอะแหละเยอะแหละ325แซงมอไซค์คันนี้ไปดีเป็นไง มันก็แรงอยู่นะไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะครับโอ้โห ไปครับซิ่งครับโอ้โหชนชนชนเดี๋ยวเมื่อกี้มันชนอะไร เมื่อกี้มันชนกับอะไรครับผมไม่ทันได้สังเกตนะฮะ แต่คือเราจะลองแค่นี้พอครับ325 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับอุ้ยมันถนนมันจะลายๆนิดนึงนะ โอเคผ่านไปแล้วกับ Toyota Fortuner นะครับมีคันไหนอีกที่เป็นรถ4ล้อนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวมอเตอร์ไซค์ อีกทีนึง รถแดกรถสไลด์ใช่ไหมที่มีอัปเดตเข้ามาใหม่เพิ่มเติมนะครับรถสไลด์รถสไลด์คันไหน รถสไลด์มันจะเป็นรถสไลด์ที่ไม่ใช่แบบว่า6ล้อมันจะเป็นแบบรถสไลด์ รถสไลด์หัวกระบะ คันนี้เฮ้ยแต่คันนี้เหมือนว่าจะเข้ามานานแล้วนะเนี่ยคันนี้เข้ามานานละ เดี๋ยวผมขอลองระบบแบบ เอาผ่านขึ้นผ่านลงนี่เป็นไง เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันเหมือนที่เราเคยเล่นมานะครับผมเอาเฮ้ย แลมโบชนผม <laughs> ก็ไปด้วยพี่ก็ไปด้วย <laughs> รถเขาติดกับรถเราเลยครับ ก็ปิดไปเลยครับผมเป็นไงเราก็ไม่เล่นอยู่แล้วมันไม่ใช่รถซิ่งครับเราจะเล่นแค่รถซิ่งครับผม ดังนั้นเนี่ย รถซิ่งที่เป็น4ล้อเนี่ยก็คือแบบไม่น่าจะมีเฮ้ยเดี๋ยวนะคันนี้ อ๋อคันนี้เราเคยเล่นไปแล้วเนี่ยคันนี้เคยเล่นไปแล้วอ้าวจะขึ้นมานั่งบนท้ายกระบะทำไมเนี่ยลองดูคันอื่นกันก่อนนะครับผมทุกคนครับใจเย็นๆครับผมใครชอบกดถูกใจกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ10ล้อไหม10ล้อนี่เราก็ ไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ10ล้อ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละมันไม่มีแบบกระบะ ให้เล่นนะครับผมก็จะขอไปที่รถมอเตอร์ไซค์คันใหม่เลย นี่ครับผม คันนี้ครับ ดีมทรงเชงครับผม ใส่ถังเขียวมาข้างหลังด้วยนะมันเรียกว่าถังอะไรถังแบบพวกใส่ของอะ อะไรลอยวะเนี่ย โอ้โหเสียงท่ออย่างตึง เสียงท่อก็เหมือนกันนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไร จากก่อนหน้านี้ ไปครับผมลองแวะหน่อยโอ้โหมันมีอะไรโผล่ขึ้นมาวะเนี่ยโอ้โหชนที <laughs> โอ้ย กูชนทีคือรถคันนี้คือคว่ำเกือบคว่ำอะแต่มอเตอร์ไซค์ผมนี่คว่ำไปเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์กลับมาก่อน กลับได้กลับได้ แต่เหมือนว่าจะไม่ได้ว่ะอะไรติดวะ เฮ้ยอะไรโผล่ข้างหน้าอ๋อมีไฟสปอตไลท์ข้างหน้าด้วยนะครับผมไม่ธรรมดาครับคันนี้ ยกล้อได้ไหมยกล้อไม่ได้วะ ส่งมันโคตรเท่เลยเนาะ ส่งเท่มากเลยครับคนดูดูดิ โอ้นี่คือสุดแล้วนะวิ่งได้216กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีดูนะ <laughs> 216กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่มีป้ายทะเบียนแต่ล้อไม่ตรงเลยนะประเด็นล้อไม่ตรงเลยดูดิ <laughs> ล้อกับป้ายทะเบียนก็คือแบบไม่ตรงกันครับ ไม่ใช่ป้ายทะเบียนบังฝุ่นหลังบังโคลนหลัง นะครับ โอ้ยมันก็แรงอยู่เด้อวิ่ง200เนี่ยดีมทรงเช่งเนี่ยไปส่งสินค้านะครับผม แล้วเขามาจอดทำอะไรกันตรงนี้เยอะแยะวะแต่ผมขอแวะกลับไปดูหน่อย แบบว่าเราไม่ใช่แค่จะขับรถอย่างเดียวเราต้องไปดูคนในเกมด้วยว่าเขาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ว่าทำอะไรกันเอาชูเฮ้ยโอ้โหผ่านหน้าไปแบบนี้พี่ผมโคตรเสียวเลย อ๋อ แต่ผมคิดว่าชุดที่ผมใส่มาเนี่ยมันประหลาดประหลาดนิดนึง โอ้เขามาจอดถ่ายรูปกันนะครับผมตรงนี้ครับ จอดถ่ายรูปกันมีจอดถ่ายรูปแบบว่าเอาแบบว่าไปเป็นที่ระลึกด้วยนะครับผมแม่ข้างหลังก็เท่เอ้ยตัวนี้เหมาะกับการถ่ายรูปแล้วเอาจริง นะครับผมแต่ผมแบบว่าไหนๆก็มาถึงขั้นนี้ละขอถ่ายรูปสักหน่อยละกัน โอเคครับผมเมื่อกี้ผมแบบว่าถ่ายรูปนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันกำลังเท่เลยโอ้โหแต่ล่าสุดครับมีคนมา spawn รถออกมาครับเป็นหัวลากครับผม จากเมื่อกี้ครับเป็นแก๊งกระบะซิ่งกับรถแดกตอนนี้เปลี่ยนเป็นแก๊งรถ10ล้อกับรถกึ่งพ่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> คือแบบเปลี่ยนแก๊งเร็วมากอะไหนๆเราก็แบบว่ามา spawn รถตรงนี้แล้วก็ขอเปลี่ยนคันใหม่ นี่ไงอีกคันหนึ่งโอ้โหนี่มันรุ่นอะไรเนี่ย Special อะไรสักอย่าง Edition Lead Special อันนี้มันรถรุ่นยี่ห้ออะไรวะผมไม่ค่อยรู้เรื่องจริงๆว่ะ Honda เหรอ Honda ไม่คุ้นเลย Honda อะไรวะเนี่ย ถามจริงมันก็ต้องลองขับสักหน่อยนึง มาโอ้ยเบาะเท่ด้วยเบาะปัดโอ้โห automatic ว่ะ โอ้โหรอบมาโอ้200กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมโอ้ดูท่อโคตรเฟี้ยว <laughs> ท่อนี้ก็คือแบบโคตรต่ำครับทุกคนดูดิลากไปกับพื้นเนี่ย อันนี้สามารถค้ำได้ไหมเนี่ยขาค้ำคู่เนี่ย แต่ชุดผมมันจะดูประหลาดประหลาดหน่อยนะเอาจริง โอ้ยตกใจเบิดนึกว่าผู้ใดมาอยู่นี่หาขวมเอ้ย รถแรงเกินจนท่อสั่นนะ <laughs> รถแรงเกินแบบจนท่อรถสั่นนะครับ โอ้ตรงนี้แบบโอ้ เฮ้ย ที่จัดตรงนี้เป็นรถแห่เป็นสไลด์อะไรตรงนี้ เอาอันนี้อะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย นี่ก็ผมเวอร์ชัน5.3 ก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมทุกคนนะแต่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่หรอกผมขอเปลี่ยนรถแบบ มีคันอื่นที่มันเฟี้ยวกว่านี้ไหมมอเตอร์ไซค์อ่ะ ไม่น่าจะมีแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยได้จำเท่าไหร่เห็นคันนี้คนขับบ่อยนะ น่าจะเท่ดีนะผมลองขับดูหน่อย automatic วะ โอ้โห รถไฟฟ้าไปนี่ทำไมไม่มีเสียงเลยโอ้โหแต่คือแรงนะ180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับคันนี้แต่ไม่มีเสียงครับมันมา ปะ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  เลยผมใส่เสียงเองเลยมึงจะเป็นรถไฟฟ้าเหรอเดี๋ยวกูใส่เสียงให้ <laughs> มา รอบตัดรอบตัด